ฐานเนี้ยฐานเนี้ย
ไป
โชว์ตัวเนี่ยโคตร
โอ้ย
<laughs>
เขาอีกนะ
โอ้
เอาเขารู้เอางาน
ไปลุกลุก โอ้ยเลี้ยวไป ไป
สิไปเถียงน้าหน่อยลุงออ ตามมาตามมา
นี่
น่าดูกับ กี่ตมเต็มหน้า
<laughs> ขี่ย่านแท้
แต่พี่เจ้า
ต้องทั้งคนดีเลย มา
เดี๋ยวแป๊บนึงชมคฤหาสน์ลุงออกัน
ชม
ใช่ล่ะโอ้ย มาสินอนต่ำค่ะแค่
เอากระเตียงตัวฮะ นี่เตียงสารของเขาไม่มากนิดนึง
<laughs> อันนี้ไม่อย่างนี้หน่อยนี่
ใส่
เดี๋ยวผมพาชวน
เออ นี่เรียกคนใหม่มาใช่อีก
เดี๋ยวผมพาชม สวนนะบรรยากาศดีมากเลยครับเดี๋ยวนี้ ตอนนี้มีผู้นำทางแล้วครับ ผู้นำทางอย่างวันนี้ครับ ผู้นำทางนะครับ ผู้นำทาง
ผู้นำทางตกคนแทนาแล้ว นั่นดิน้ำ นี่โทรศัพท์ป่าตกเด้อ
คน โอ้ ทางดี นี่นะครับสถานการณ์ ป้าพูดเลย
เอาเขาไม่ได้ก็เป็นจังซั่น
พูดดีป้า
เขาไปใส่นี่ โหเขามาเยี่ยมชมบ้านไผเนาะ บ้านลุงอ
บ้านลุงอ้อครับ
ลุงอมีบ้านส่วนโตแล้ว
นี่เฮากำลังมา มัน
อันนี้มาใส่
เบิ่งหน้าลุงอ้อครับท่านผู้ชม
พี่ตั้มเพื่อนก้อยลงไปเดี๋ยว
นี่ทางก็จะมาแจกแม่เลยอ้ามันเคยดีทำมามันหนักเลย
โคตร เออเพิ่นเฮ็ดมาไว้
เอ๊ะ นั่งเบิ่งกันนะ
แต่ว่าแดดที่ซองอะติ
น้ำมันนั่นเหรอ
ผักลายที่ป้ามันความจำเต็มเด้
น้ำขึ้น
นี่ครับเดี๋ยวนี้
โอ้ยไม่ทานหลายอันเดี๋ยวไปเอาโต๊ะใส่มันเวลิกใส่ไม่ทานมันคือเอากอดีแต่มันคือไม่เฮ็ดสมุน
เต็มแล้วเต็มแล้วเมมโมรี่นั่น
นี่นะครับ เชื่อละคน
เอานี่บ่น้ำไม่ใช่พอได้หูทำไมต้น
นี่ครับดูหน้านี่ครับดูหน้าคุณ ดูหน้าคนนี้ครับ
อีโฮสจังไหนเดี๋ยวจะสูงไป
โอ้ยบ่มันได้มันลงเลยไปลงงาน เอาปอมมาแก้วต้นสิได้ อันนี้เดี๋ยวมันก็ตันมันซื้อทอมาใส่
มันก็เฮ็ดหม่องนี่สั้นลงไปอีกยังเดียว สั้นโพดบ่ไปแต่มือนล่มแท้
ฮะ
มันต้องหาแนวมาขึงนี่เด้มันยังสิบ่มือนล่มลงไป
ไปเบิ่งต้นม่วงพุ่น
คือให้ลงก็ลงหม่องเดียวไปเลยอ่ะลงนี่ไปเลย
ตอนนี้ผมจะพา
แล้วหม่องนี่ก็คือเฮ็ดขันไว้เอาเสียกมาห้อย
ที่ได้หมอลง
ลงไหนอยู่ป้า
มันสิตกอันนี้ประทามืน
นี่นะครับ
โอ้ยพระเอมาใส่หลายหมด
ต้นไม้นะครับที่ผมปลูกไว้กับหญ้านะครับ
แต่เงาไว้แป้ง
เอาไม้ไผ่มาใส่บัดนี้มันสิบ่เหยียบ
นี่
นี่ครับเต็มเลยครับ
ไม่เป็น
นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ
สิบัดนี้ปลามันสิหลุดลงมาได้บ่
นี่ครับนี่ครับ
นี่ทอดมาลงนี่ให้ลง
ครับ
ทางน้ำขึ้นน้ำลงเป้งออกเป้งเข้าแม่
บ่หมายถึงปลาเนี่ยนะ
นี่น้ำต่อไปน้อยๆครับมีน้ำนี่ก็สูบใส่ให้หน่อยมันไม่ขาด
ลุงเอาไปใช้คอปเตอร์ ไปเอาอีหยังก่อน
รถ ต้องมาแข่งเป็นนี่ต้น
เอาไปเหี่ยวใส่ให้ลุงอสมมติมันจะบ่ตายดิ
ไปเหี่ยวให้ต้นม่วงแม่ละฮะ
ปุ๋ยต้นนะ
ตายเลย
ปุ๋ย
มาเร็วๆมาสาธิตนอนเปรตสิถ่ายรูปไปเร็ว ทำแล้วอะไร
นี่คือที่ลง ลงมานะ ก็ลงมา แล้วเวลาขึ้นก็ขึ้นยาก ขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้
อึบ อึบโอ้
เวลาลงก็อยากลงทางยากก็ลงทางนี้ ลง ตรงนี้ลง
อ๋อได้ปีนผาแม่นบ่นี่ชอบแม่นบ่
แม่
เฮ้ยอย่าขนลงไปใส่ของลุง
เปล่าไอ้ครับ แบบนี้มันเจ็บตีนปะน่ะ
แม่ว่าจะเอาเสียมากวนนี่แม่ต้นม่วงแม่เคยมันน้ำหู
ลมมันแห้ง
ฝนบ่ตกเฮ็ดจั่งใดน้ำจั่งสิเต็มบ่อ
แม่ว่าก็บ่กดอีแน่มันจะได้น้าหลายเพิ่มขึ้นแม่น่ะนี่แม่นี่แม่เดี๋ยว นี่แม่
เฮ้ยอย่าควงของลุง
สวนนะครับ นี่ครับ มีผู้ดูแลเป็นพ่อใหญ่ดำถือตะคุขึ้นมานะครับ ที่รีวิวผมนะครับ ผมจะมาพารีวิวนี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ
มันสิตกสาได้หน่อย
นี่ครับ ที่บันไดลงมันน่าบาดเสียวมาก
เดี๋ยวคนเอาอ้อมมาไหมแม่น่ะอ้อมมา
เอาเกือบไปขึ้นมาเลย
ขอเล่นก่อน
เอาเกือบขึ้นมา
ขอเล่นก่อน
เอาเกือบขึ้นมา เอามา
ไปเล่นค่ะสิเล่นไปเล่นจากเขานั่น
อยากโดนฉันใส่ขี้โกง ฉันขอเล่นหน่อยนะย่าไม่ใจดีเลย
ดึงมาดึงมา คอมมานโดทำงานตั้งโลก ดึงมาดีนักใช่ไหม
เล่นน้ำอยู่นะครับ ป้าเข้ามาถาม
เฮ็ดหยังอยู่ครับ
เล่นน้ำครับ
น้ำหยังเลยเล่นขี้ตมแม่นบ่นี่
ครับ
กลับยัง
ยังครับ